ก็อยากจ่อยคือเข้าบั้งอะไรประมาณเนี้ย สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่ไหน เป็นคนอุดร อุดรธานี เคียงแว่นตาเขาปะ ตาเขางามเด้ กินบ่ถ้วน ถั่วก็เค็ม หมู่บัดชวนไปเบิ่งอิหยังบุ อั่น อยู่ อั่น อยู่ปทุม ผู้ใดอยู่ปทุมเอิ้นแหน่เด้อ หลวมไหม อั่น แนวอื่นน่ะบ่หลวม แต่อั่นกางเกงน่ะหลวม <laughs> นมบักหยาน ป๊าด อิหยังนี่ ป๊าด เป็นตา เป็นตาแซ่บเนาะ <laughs> หูดอยู่เดะซิปน่ะ หูดอยู่ มันบ่ได้ไหลเดะ อุ๊ย ร้อน ทำไมถึงผอมลง ป๊าดมากินข้าวครับ กินนำแหน่ กินข้าว อยากกินข้าว ทั้งมื้อนี้ทันได้กินข้าวอยู่ ทำไมถึงผอมลง อุ๊ย ก็บอกว่าออกกำลังกาย บ่ บ่ได้ผอมดอกขาใหญ่คือเก่า ผอมใส มันผอมไสวะ บ่ได้ผอมดอก อืม ก็คือเก่านั่นล่ะ มันเป็นนำกล้องซื่อซื่อนี่ล่ะ มามาครับ อยู่ไหน อยู่ห้อง หมูเด้ง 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 ปทุมนี่อยู่ไหนครับ บ่ได้อยู่ปทุม หมู่อยู่ปทุม มันชวนไปเบิ่งอิหยังบุอยู่ปทุมน่ะ แต่บ่ไปดอก บ่อยากไปมันไกล บ่มักเที่ยว มักอยู่ซื่อซื่อ หมอนคืออยู่ไกล สิยกเบียร์ ปวดหลัง สวัสดีครับสวัสดีค่ะ ทุกคนหนูปักไอโมเดงบ่มีผู้ใดบ่มีผู้ใดส่งให้เลย สร้างสองโต สิเอาหมอนนี่เดี๋ยวมันคืออยู่ไกลใช่ปะ คนลุกปุเอ้ย สิเอาหมอน อิหยังไงจ๊ะเอ จ๊ะเอค่ะวิขอบคุณสำหรับหัวใจ หัวใจ สักครู่เด้อ นี่คือบ่น่ารักแท้ ปิดนะ